สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้ามากินข้าวกับเมียฝรั่ง in Sweden เด้อจ้าส้มตำจ้าส้มตำแซ่บแซ่บจับแซ่บแซ่บตำใส่ข้าวโพดจ้า แกงเห็ดหวานผึ้งป่า sweden นำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อจวดจวดสวดรวดแซ่บคือเก่า
Vad fan ska jag skriva en lösenordet då, Lagda?
แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องโอ้ยจักแม่น
Vad ska jag skriva in pinkoden, lösenordet? Den sitter ju där på lappen där. Den, nej, den, nej, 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 den är upp i mitten.
Den. Inte den.
Den. Kan du ta iväg den då? Men var man ska skriva in den då? Bekräftade du lösenordet?
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแซ่บแซ่บหมูลวก ผักฝรั่งมาพี่น้องหมูย่อมันเหลือ
Var fan ska jag skriva in den
กินกับข้าวเจ้าทั้งเฮ็ดงานนำโอ้ยจะไม่ยากพี่น้องกลัวสิได้กินข้าวแล่นพุ่นแล่นพี่นี่ละชีวิตเมียฝรั่งยากยากหมู่เจ้าได้หยังกินน้อมากินนำข่อยเด้อ
6 minuter, vad fan är det här då?
กินข้าวกับฟ้าวฟ้าวให้ก็แล่นนำข้วยอยู่ไง
10 minuter vet du.
หมูย่อมันเหลือ ยกสดยกสดตำบักหุ่งใส่ข้าวโพดแซ่บแกงเห็ด แกงเห็ดเผิ่ง มีแต่แนวแซ่บๆ
Fattar ingenting.
ข้าวก็ฮ้อน มีแต่แนวฮ้อนๆ เผ็ดก็เผ็ด ฮะ แล่นพุ้นแล่นพี้ ไปหั้นมานี่ กว่าสิได้กลับมาฮอดบ้านเนาะ ตั้งแต่ตื่นขึ้น สายๆ ก็ว่าออกไปเฮ็ดงานบ่ายๆ เนี่ย ข้างนอกก็หนาวหนาว ติดลบ ติดลบ 8 องศา มื้อนี้ แต่ยามมื้อเช้า โอ้ย หนาวแฮง ถนนก็มื่นมื่น มาแซ่บๆ
Måste ju för fan kunna gå, vet du.
ตำบักหุ่ง กินยามใดก็แซ่บคือเก่า แซ่บโพดโพยังว่านี่ก็ยังว่า ตำบักหุ่ง กินจั่งใดก็บ่เบื่อ มีข้าวปุ้นลอยนี่โอ้ยแซ่บหลาย ของมันมักเนาะ มักไผมักมัน เข้าหน้าคริสต์มาสแล้วพี่น้อง ยากยาก จักอีหยังแม่นหยัง แล่นตำกันอยู่ ให้ก็สากกระเบือยันเรือรบยังว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดงานน่ะ แล้วก็ว่าเอานั่นเดี๋ยวว่าเอานี่
Om du ansluter skrivaren till Wi-Fi Direct kan smarttelefon Wi-Fi gå över till
สเตรกซาที่บัดนี้ ซอยผู้อยู่เฮือนเฮ็ดงานแหน่ งานบ้านแหน่ รับออเดอร์มา ซอยเพิ่นเฮ็ดก็บัดเลิกงานมาก็มาซอยกันเฮ็ด เอ้ย ทำมาหากินเนาะพี่น้อง บ่ซอยมันก็บ่แล้ว
Men hur fan gör jag nu om jag ska skriva ut
เอิ้นอีกแล้ว โอ้ย จังใดก็ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย มากินแซ่บๆ กับเมียฝรั่ง in Sweden เด้อจ้ะพี่น้อง Hej då. สวัสดีค่ะ เอาไว้คลิปหน้าเด้อจ้า